ไปเกิดอะไรขึ้นกับ
ทุกคนวันนี้เราจะพามาดู แบบที่แบบ ผี เอ้ยไม่ใช่ผีดิมันไม่มีผีนะคะ มันมีไอ้นี่
นี่นะคะ
ของที่โรงอุ้ย
นี่นะคะทุกคน
ที่โรงพยาบาลนะคะ ตามอันแล้วก็เพื่อนเรานะคะเราก็จะแบบอันนี้ลงไปให้ทุกคนมาตรงจุดพยาบาลนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่แบบใกล้ๆกับห้องสตูนะคะ แล้วก็แบบปีนขึ้นไปทุกคนเห็น มันก็จะมีแต่ทุก แต่อันนี้ไม่ต้องขึ้นไปทุกคนเห็นรู้ไหมเข้าไปโหทุกคนดูนี่
ทุกคนดูนี่
เห็นไหมทุกคนเราเอาไฟฉายก่อน
นี่เห็นไหม
ไฟฉายไฟฉายอยู่ไหนไฟฉาย
พี่สายพี่สายพี่สาย
นี่ค่ะ แล้วก็ไฟฉายนะ นี่ค่ะทุกคน นี่ผุพังนะคะ แถมมีรอยนี่แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้เข้าไปมันก็จะเป็นแบบลงทะลุไปถึงโรงเรียนได้นะคะ
แก้มหนูเจอคอม
แล้วนี่นะคะ
หนูเจอคอมที่นี่
เจอคอมเหรอไม่มันไม่มีคอม
ใช่เจอคอมเจอคอม มันมีคอมมันมีคอม
แค่นี้เห็นไหมมันก็จะแบบผุพัง อย่างนี้ เนี่ย ทุกคนดู เนี่ยแล้วมันก็จะมีประตูสำหรับทะลุมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไร นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบแสงสว่างไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ที่ตัวนู้นก็มีสารอะไรก็ไม่รู้เด้อทุกคน แล้วมันก็จะมีเครื่องอะไรก็ไม่รู้ มันมีประตูทางนี้สำหรับเข้าไปทางนั้น แล้วก็เป็นทางนู้นนะคะ
นี่
ถ้าเข้าไปแถบนี้ก็จะทะลุตรง ถ้าเข้าตรงนี้ก็จะไปทะลุตรงประตูนู้น แต่ถ้าเข้าทางประตูนู้นก็จะทะลุมาประตูนี้นะคะ
แล้วสามารถ
เนี่ยทุกคนเนี่ย
เข้ามาเลย
แล้วตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรแปลกๆนะคะ
เนี่ยนี่ค่ะนี่
ทุกคนมันจะเป็นแบบ
ค่ะทุกคน
ของที่แบบ
นี่เห็นไหมมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้
ไอ้นี่นะคะ
มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่แล้วมันก็จะมีของผุพังของโรงพยาบาลนี้นะคะ ถ้าอันนี้เรียกว่าโรงพยาบาลร้างนะคะ ข้างบนตรงนี้เป็นโรงพยาบาลร้าง ส่วนแบบไอ้เนี่ยไม่มีใครรู้มาก่อนเลย หรือว่าถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร เนี่ยอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเลยแล้วแบบ มันอยู่แบบเนี้ยไม่มีใครรู้เลยแล้วแบบ แบบเนี้ยทุกคนไม่มีใครรู้เลย เนี่ย แล้วข้างบนก็จะไม่มีอะไรมีแค่ไอสองอันเนี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนหลังคานะคะ แล้วก็จะมีสองอันเนี้ย สองอันเนี้ยไอสีขาวกับสีแดงเสา
เนี่ยเห็นไหมเป็น
สีดำสีขาวกับสีแดงเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยดู
นี่แล้วก็ลงไปเนี่ย
เนี่ย
มันจะมีช่องแบบนี้เห็นไหมคะมันก็จะมีช่องก็เข้าไป
เฮ้ย
เนี่ยก็จะเจอเลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
ลองเอาไปทำดูนะคะ